เกือบทั้งหมดครับ
อืม
ไม่ พูดง่ายๆว่า ศิลา หินทรายเนี่ยน้อยมาก ส่วนใหญ่จะเป็นอิฐเผา
เราพอจะประเมินอายุได้ไหมครับอิฐพวกนี้
น่าจะอยู่ ยุคต้นๆเนี่ยที่เราเรียกว่าเจนละครับ เพราะว่าปราสาทที่รูปร่างคล้ายกันที่สุดเนี่ย
อืม
คล้ายกันที่สุดอยู่ที่สุรินทร์ครับอยู่ที่ ชื่อว่าปราสาทภูมิปน ปราสาทภูมิปนเนี่ยถ้าว่าไปแล้วเนี่ยคือนักโบราณคดีเขาใช้คำว่าก่อนขอมหรือเป็นเจนละก็คือเจนละเนี่ยก็คืออารยธรรมที่มาก่อนขอมแต่ว่าเราเหมารวมๆว่าคือขอมโบราณฉะนั้นปราสาทดุมเนี่ยถ้าดูในภาพผมมีภาพเปรียบเทียบครับว่า
อืม อืม
ภาพถ่ายเมื่อครั้งที่กรมพระยาดำรงราชานุภาพเสด็จมาที่นี่เนี่ย ท่านมีช่างภาพถ่ายรูปไว้ผมก็เอารูปเหล่านั้นเนี่ยไปเปรียบเทียบกับปราสาทขอมรุ่นเก่าๆแล้วก็ไปเปรียบเทียบกับปราสาทภูมิปน ซึ่งเป็นปราสาทที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยเนี่ย รูปร่างเหมือนกันนี้ครับทั้งปราสาทภูเพกเลยคนละหุ่นและก็ไม่เหมือนปราสาทเชิงชุมคือพูดง่ายๆว่าปราสาทขอมทางอีสานตอนบนที่เราเห็นเนี่ยไม่มีหลังไหนเลยที่รูปร่างแบบนี้ แต่ว่าพอเอาตัวนี้ไปเปรียบกับปราสาทภูมิปนที่สุรินทร์รูปร่างคล้ายกันครับไปเปรียบเทียบกับสัมโบไพรคุก
อืม อืม
หลายปีมาแล้วครับผม ได้รับความอนุเคราะห์จากดร.ศพสันเพชรคำท่านส่งรูปถ่ายสัมโบไพรคุกมาให้ซึ่งเป็นขอมรุ่นเก่าๆเลยนะขอมรุ่นต้นๆเนี่ยใช้ วัตถุดิบเป็นอิฐเผาครับแล้วก็รูปร่างเหมือนกันเลยผมมีภาพถ่ายคราวนี้ทำไมผมพูดได้อย่างนั้น
อืม
ผมมาเก็บข้อมูลไว้นานแล้วครับปราสาทหลังนี้เนี่ยหันหน้าเข้าหาสงกรานต์เป๊ะเลย วันที่14 15 16ท่านมายืนอยู่ตรงนี้ครับวันสงกรานต์ของเดือนเมษายนดวงอาทิตย์จะขึ้นที่ตรงกลางผมมีภาพถ่ายเรียบร้อยผมพิสูจน์มาหมดแล้วและเดี๋ยวจะจับให้ดูครับว่าทำมุม80องศาเหมือนกับปราสาทเชิงชุมเป๊ะเลย
อืม อืม อืม
ก็แสดงว่าปราสาทเชิงชุมเนี่ยสร้างที่หลังแล้วก็ลอกอันนี้ออกมาคราวนี้ไว้ที่80นะแล้วก็จะต้องวางให้ตัวสีแดงชี้ทางทิศเหนือ เนี่ยครับ เดี๋ยวจะใช้ GPS จับให้ดูด้วยนะไอ้ตรงนี้ใช้เข็มทิศให้ดูก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเอา GPS ล้อ เห็นไหมครับว่ามันทำมุม80องศาคราวนี้ เราลองใช้อิเล็กทรอนิกส์ดูบ้างเพราะเราอยู่ในยุคของดิจิตอล เข็มทิศนี่เด็กรุ่นใหม่อาจจะ ยังไม่แล้วใจนะต้อง GPS ครับ เดี๋ยวผม ขอขยับ เนี่ยครับเห็นตัวเลข80ขึ้นมาไหมครับขนานกับเข็มทิศจริงๆแล้วต้องกลับไปทางนู้นนะ
อืม
ต้องเข้าไปอยู่ทางนี้ขนานกันเห็นไหมครับ ทั้งเข็มทิศและทั้ง GPS เนี่ยวางขนานกันเป๊ะเลย ก็แสดงว่าปราสาทหลังนี้เนี่ย หันหน้าเข้าหาทิศที่80องศามุมกวาดจากทิศเหนือฉะนั้นเข็มทิศก็ยืนยันเห็นไหมครับนี่เลข80นี่ก็จะ80นะฉะนั้น ปราสาทเชิงชุมหรือพระธาตุเชิงชุมเนี่ย น่าจะล้อทิศเนี่ยจากหลังนี้ไปเราศาสตร์แล้ว
งั้นก็แสดงว่า ปราสาทเชิงชุม มาลอก
มาลอกทิศทางครับ
ปราสาทดุม แสดงว่า ปราสาทดุมนี่เก่าแก่กว่าเพื่อน
เก่ากว่าเพราะว่าหนึ่งผมดูจาก
อืม
สิ่งก่อสร้างวัสดุนะ
อืมอืม
แล้วก็ถามว่าถ้าเขาทำได้อิฐอย่างเงี้ยเนี่ยที่อิฐที่เห็นเนี่ยนะ แล้วเขาจะสลักรูปร่างยังไงให้เป็นรูปนั้นรูปนี้ผมพามาดูครับ ปูนฉาบเนี่ยคือสตุกโก้ครับ ไหมครับว่าเดี๋ยวผมจะหาร่องรอยเนื่องจากว่าผ่านมา นานเนี่ยครับยังมีรอยปูนฉาบเนี่ยติดอยู่แถวนี้เห็นไหม เนี่ยครับ เนี่ยเป็นปูนฉาบ
เป็นปูนสมัย
เป็นปูนสมัยโบราณครับทำวัสดุส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นพวกน้ำตาลอ้อยหรือน้ำตาลโตนด
โอ้
เนี่ยครับ เนี่ยพวกปูนฉาบยังติดอยู่เนี่ยรอยปูนฉาบเห็นไหมเนี่ยยังติดอยู่ครับเนี่ยยังมีรอยปูนฉาบ ซึ่งเรียกว่าเหลือน้อยเต็มทนแล้วเพราะว่าการเวลาผ่านไปก็ลอกออกนะ เห็นไหมครับเนี่ยเป็นปูนฉาบ และปูนฉาบที่เห็นได้ชัดที่สุดเนี่ยถ้าจะอยากดูปูนฉาบนะให้ไปที่ปราสาทบ้านพนาครับ
อืม
ปราสาทขอมที่เป็นอโลคยาสารบ้านพนาเนี่ยตรงทับหลังเนี่ยเรายังเห็นปูนฉาบค่อนข้างจะชัดเจน
อืม
แต่เนื่องจากปราสาทหลังนี้เนี่ยถูกรีโนเวทถูกตากแดดตากฝนการตากแดดตากฝนนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้โบราณสถานเนี่ย ผุกร่อนได้ง่ายนะ คราวนี้ จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งแต่อันนี้เนี่ยจะงอยที่น้ำไหลเนี่ยเป็นช่องแบบนี้เห็นไหม อันนี้เขาทำขึ้นนะดูเนี่ยมีมุมเอียงๆนิดหนึ่งด้วยนะ เห็นไหมครับ เนี่ยมีมุมเอียงๆด้วย มีทางฝั่งนั้นก็มีครับนะ ฉะนั้นคราวนี้มาดูอีกอันหนึ่งครับว่า ปราสาทเนี่ยจริงๆเนี่ยมีสามหลังเหมือนปราสาทพระโค เหมือนกับปราสาทขอมรุ่นเก่าๆที่จะมีสามหลังคราวนี้รู้ได้ไงว่ามีสามหลังนี่คือฐานรากครับฐานรากเนี่ยหินข้างบนเนี่ยอาจจะมา ดัดแปลงใหม่แต่ว่าฐานรากจริงๆเนี่ยเขาลึกลงไปใต้ดินแล้วยังอยู่
อืม
ฉะนั้น ในวันสงกรานต์เนี่ย ผมเนี่ยจะต้องมาใช้อันเนี้ยเป็นตัวจับทิศครับเพราะว่าอันนั้นใช้ไม่ได้เนื่องจากว่าอุโบสถมาบังฝั่งนู้นก็ต้นไม้บังแต่เนื่องจากว่าฐานรากของทั้งสามปราสาทเนี่ย ฐานรากเดียวกันหมดก็คืออยู่ในองศาเดียวกันฉะนั้น
อืม
สามารถจับองศาตัวนี้เข้าไปใช้กับองศาตัวนั้นได้ครับ
อืม
เพราะนั้นถ้าดูในตามรูปร่างเนี่ยลองซูมเข้าไปดูรูปร่างนะรูปร่างของปราสาทขอมอันนี้เนี่ย ไม่เหมือนนารายณ์เจงเวงเลย วัสดุก็ไม่เหมือน วัตถุดิบก็ไม่เหมือนนะวัสดุก่อสร้างไม่เหมือน รูปร่างก็ไม่เหมือน รูปร่างตัวนี้เหมือนกับเป็นอะไร คือรุ่นต้นๆเลยนะผมมีภาพถ่ายให้ดู
เหมือนดอกบัวไหมครับ
นะ
เหมือนดอกบัวเหมือนพุ่มข้าวบินไหม
มันเหมือนเป็นพุ่มๆครับอ้วนๆเตี้ยๆซึ่งผิดกับนารายณ์เจงเวง
อืม
100% คือพูดง่ายๆว่าเป็นคนละศิลปะเลย
อืม
นะแต่ว่า
อืม
หลายท่านเนี่ยก็บอกว่าดูรูปสลักแล้วน่าจะอยู่ในยุคเดียวกัน เนื่องจากว่าศิลาแลงเนี่ยหาง่ายแถวนี้ ส่วนหินทรายเนี่ยหายาก ฉะนั้นหินทรายเนี่ยจึงเอาไปทำสิ่งสำคัญเช่นสลักเป็นฐานโยนีสลักเป็นรูปที่ตั้งรูปเคารพอะไรต่างๆนะแต่ว่า ศิลาแลงเนี่ยขุดตรงไหนก็เจอ
อืม
ก็เป็นข้อมูลทางธรณีวิทยานะว่า หินทรายอย่างเนี้ยหินทรายเนี่ยครับเอามาสลักอย่างเงี้ยหินทรายเนี่ยเป็นต้องเอามาจากภูเขาครับหินทรายไม่อยู่ในที่ราบ อย่างเช่นปราสาทภูเพกเนี่ยเยอะแยะไปหมดเพราะปราสาทภูเพกอยู่บนเขาหินทรายเนี่ยเกิดในยุค ในเดียวกับไดโนเสาร์นะ100 กว่าล้านปีที่แล้วเนี่ยเกิดอยู่ใต้ทะเลแล้วก็ต่อมาเนี่ยถูกดันขึ้นมาเป็นภูเขาพอถูกดันขึ้นไปเป็นภูเขาน้ำกัดเซาะหินทรายเหล่านี้ก็โผล่
อืม
ขอมหรือทวาราวดีไปเห็นเข้าก็เอามาเป็นวัสดุก่อสร้างฉะนั้นถ้าถามว่าอายุเนี่ยเท่าไหร่ถ้าถามว่าอายุวัตถุดิบเนี่ยเป็นร้อยล้านปี แต่ถ้าอายุศิลปะเนี่ยอาจจะพันกว่าปีเห็นไหมครับว่า
อืม
งั้นเวลาเราถามอายุเนี่ยต้องถามให้ดีนะว่าจะถามอายุของวัตถุดิบ
อืม
ของวัตถุหรืออายุของศิลปะศิลปะก็พันกว่าปีที่ผมตามหาแล้วยังหาไม่เจอเนี่ยก็คือท่อสมสูตรครับ เนี่ยผมก็ยังดูอยู่ว่าเอ๊ะ ท่อสมสูตรน่าจะอยู่แถวนี้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยปราสาทภูมิพลเนี่ยท่อสมสูตรอยู่ทิศเหนือครับ
ท่อสมสูตรคืออะไร
ถูกคือท่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้ไปการประกอบพิธีทางศาสนาครับว่า ถ้ามีพิธีศาสนาเนี่ยพราหมณ์เขาจะเทน้ำลงบนศิวลึงฐานโยนีแล้วก็ให้น้ำเนี่ยไหลออกมาทางท่อสมสูตรแล้วท่อสมสูตรเนี่ยจะต้องอยู่ในทิศเหนือผมก็เนี่ยก็พยายามจะดูนะครับว่ามันใช่ตรงนี้ไหมเพราะว่า
อืม
เราเป็นการรีโนเวทกันเนี่ย คือท่อสมสูตรเนี่ยนะจะเป็นรูเล็กๆลงไปดูในเว็บไซต์ผมเนี่ยจะเห็นว่าปราสาทภูมิพลเนี่ยก็มีท่อสมสูตรแต่เนื่องจากว่า มีการดัดแปลงก็ทำให้หายากผมก็เลยสงสัยเหมือนกันครับว่าตรงนี้น่าจะใช่ไหม ก็แต่ว่าเนื่องจากมีการดัดแปลงแล้วก็มีการซ่อมแซมแล้วเนี่ยกับปราสาทภูเพก ซึ่งยังเห็นชัดเจนแต่ว่าที่ปราสาทดุมเนี่ย ผมยังหาไม่เจอนะเนี่ยสังเกตนะครับว่าเนื่องจากเขามีการ ซ่อมแซมใหม่แล้วเอาหินใหม่เนี่ยมาปิดเห็นไหมครับเอาอิฐเผาใหม่มาปิดหมดเลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็เลย หาไม่เจอจริงๆแล้วเนี่ย น่าจะอยู่แถวนี้ครับท่อสมสูตรแล้วก็ศิวลึงกับฐานโยนีตั้งอยู่ตรงกลาง ครับ
ต้องชี้ทางทิศเหนือเสมอ
ต้องชี้ทิศเหนือเพราะว่าเหตุที่ชี้ทิศเหนือเขามีเหตุผลครับทิศเหนือคือที่อยู่ของ อะไรครับที่อยู่ของพระเจ้า ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า
อืม
home of the god
เขาไกรลาสนั่นใช่ไหมครับ
ฉะนั้น ก็คือเขาพระสุเมนครับ
อืม
เพราะว่าดูจากศิลปะอันนี้ แต่ว่าผมเนี่ยได้ดูในองค์ประกอบรวมก็คือดูวัตถุดิบดูอิฐเผาดูอะไรฉะนั้นมีความเป็นไปได้ครับว่าปราสาทขอมเนี่ยถูกดัดแปลงตามยุคตามสมัย อย่าว่าแต่อะไรเลยครับถ้าท่านไปที่ปราสาทปาปวนในปัจจุบันเนี่ยเดิมเนี่ยเขาเป็นฮินดู ตอนหลังพอฮินดูล่มสลายไป ศาสนาพุทธเข้ามาแทนที่ก็ยังไปลื้อหิน มาเรียงเป็นพระพุทธไสยาสน์เป็น ปางพุทธไสยาสน์ก็คือเป็นพระนอนนะ
อืม
เห็นไหมว่าหินทรายเนี่ยจะเอามาสลักเป็นเสานางเรียง เป็นยอดถ้าจะไปสลักใส่อิฐเผาเรือก็ลำบากต้องใช้สตุ๊กเกอร์เข้าไปเกี่ยวจะไปสลักใส่ศิลาเราก็ต้องใช้ หินทรายนี่คือหินทรายครับ จากเหตุผลทางด้านรูปร่างเหตุผลทางด้านของวัตถุดิบวัตถุแก่ในยุคเดียวกับปราสาทภูมิปน นั้นสกลนครเนี่ยไม่ธรรมดาครับ เราอาจจะมีการตั้งถิ่นฐานเนี่ยตั้งแต่ยุคเจนละก็เป็นไปได้เพราะเราดูจากหลักฐานที่เป็นวัสดุการก่อสร้างกับรูปร่างหน้าตาเห็นไหมครับตากแดดตากฝนอยู่ใต้ต้นมะม่วงก็มีต้นมะพร้าวก็มียกตัวอย่างที่ปราสาทนารายณ์เจงเวง
อืม
ภาพสลักดีๆเช่นภาพสลักพญานาค ภาพสลักทหารขอถืออาวุธ ภาพสลักพาลีสู้กับสุครีพถูกตั้งทิ้งอยู่ใต้ต้นมะม่วง วันดีคืนดีเนี่ย ถ้าเกิดมีใครเอาไปใครจะรู้ครับเห็นไหมฉะนั้นผมก็คิดว่าเนี่ยถ้าไหนๆจะไปตั้งทิ้งตากแดดตากฝนอยู่ใต้ต้นมะม่วงนะ เอาไปเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ไม่ดีกว่าเลยครับ คือพูดง่ายๆว่า ถ้าจะทำแบบนั้นเนี่ย ทางจังหวัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยหรือไม่ก็มหาวิทยาลัยที่เกี่ยวข้องเนี่ยสามารถที่จะประสานงานกับกรมศิลปากรได้ครับแล้วจัดหาสถานที่เรามีพิพิธภัณฑ์อยู่แล้ว แล้วเราก็มีห้องว่างๆเยอะหรือไม่ก็ทำโดมเพิ่มขึ้นมาเอาสิ่งเหล่านั้นเนี่ยไปตั้งอยู่ในนั้นแล้วก็มีป้ายอธิบายครับว่ามีความเป็นมายังไงภาพนี้คืออะไรเอามาจากที่ไหน แล้วก็มีอะไรครับมีเวลาเปิดปิดมีประตูมีรปภ. อย่างเนี้ยก็สามารถที่จะทำให้โบราณวัตถุเหล่านั้นเนี่ยอยู่กับเราได้ตลอดไปอีกแนวคิดหนึ่งครับ ถ้าเรามีที่ว่างๆเนี่ยผมไปเห็นที่เม็กซิโกซิตี้ครับ อาณาจักรแอสเท็กเนี่ยได้หายไปหมดแล้วใครไปเม็กซิโกซิตี้ไกด์เขาก็บอกว่าตรงนั้นเป็นพีระมิดตรงนี้เป็นไอ้นั่นเป็นนี่มันมองภาพไม่ออกเพราะมันเป็นร้านแมคโดนัลล์มันเป็นตึก10ชั้นมันเป็นคอนโด50 ชั้น
อืม อืม อืม
แต่ว่า รัฐบาลเม็กซิโกเขามีวิธีครับ หน้าเทศบาลเนี่ยที่ว่างเยอะ เขาไปทำเมืองจำลอง
อื
เป็นเหมือนกับโมเดลจำลอง
มครับครับโอ้
ให้เหมือนกับ แอสแท็กเมื่อสมัยพันปีที่แล้ว ปรากฏว่าใครไปเนี่ยเป็นที่เซลฟี่ครับ ใครไปเยือนเม็กซิโกซิตี้ก็ต้องไปเซลฟี่ตรงจุดนั้น แล้วก็ไปดูพิพิธภัณฑ์ คือพูดง่ายๆว่าโบราณวัตถุหลายชิ้นก็เก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ แต่ outdoor เนี่ยเป็นโมเดลงั้นจังหวัดสกลนครก็ทำได้ครับว่า ถ้าสมมุติว่าเรือนจำที่เรากำลังจะ renovate ใหม่เนี่ยนะเห็นว่าจะทำเป็นใหม่ จะทำเป็นศูนย์เรียนรู้ ถ้าเป็นผมมีส่วนในการออกแบบ ผมจะกัน พื้นที่ส่วนหนึ่งครับ ให้เป็นเมืองจำลองโดยเอาปราสาท กับโบราณสถานต่างๆเนี่ยมาจำลองว่ามันอยู่ตรงนั้นตรงนี้ของจังหวัดสกลนคร ให้ลูกหลานเขาเห็นว่าบรรพชนเมื่อพันปีที่แล้วเนี่ยเขาไม่ใช่ขี้ไก่ เขามีความรู้ด้านเทคโนโลยีทางด้านการก่อสร้างวิศวกรรม มีความรู้ด้านคณิตศาสตร์ ดาราศาสตร์ เขาสามารถออกแบบปราสาทให้ทำมุมอย่างนั้นอย่างนี้ได้ ก็ถือเป็นการเรียนรู้ที่ได้เห็นใครมาก็ไปเซลฟี่ได้ พอเซลฟี่เสร็จแล้วอยากจะดูบางส่วนก็เข้าไปชมในพิพิธภัณฑ์ แล้วถ้าอยากจะดูของจริง เราก็จะมีอะไรครับ QR code บอกเส้นทาง ซึ่งเดี๋ยวนี้เป็นระบบดิจิตอลหมดแล้ว ถ้าเขาไปไม่ถูก เราก็เอา GPS เนี่ย QR code ให้เขา แล้วก็ให้เขาเปิด GPS ไปยังสถานที่นั้นได้เลยเห็นไหมครับ ตรงนี้ทำไมผมพูดได้อย่างนั้น ผมมาเก็บข้อมูลไว้นานแล้วครับ ปราสาทหลังนี้เนี่ยหันหน้าเข้าหาสงกรานต์เป๊ะเลย วันที่ 14 15 16 ท่านมายืนอยู่ตรงนี้ครับ วันสงกรานต์ของเดือนเมษายนดวงอาทิตย์จะขึ้นที่ตรงกลางผมมีภาพถ่ายเรียบร้อย
อืม
ผมพิสูจน์มาหมดแล้ว
อืม
และเดี๋ยวจะจับให้ดูครับว่าทำมุม 80 องศา เหมือนกับปราสาทเชิงชุมเป๊ะเลย
อืม
ก็แสดงว่าปราสาทเชิงชุมเนี่ยสร้างที่หลังแล้วก็ลอกอันนี้ออกมา